หลังจากที่พวกเราหนีกันมาได้นะครับ
เป็นว่า นอนก่อนเนาะ
เจอกันใน
จะได้ตื่นเช้ามาแล้วก็ story ต่อเลย
เจอกันเจอกันในที่ แห่งนี้นะครับผม คุณโจรกับคุณตำรวจนะครับ หลังจากที่พวกเรานะครับ เดินกันมาจนหลบหนีออกมาจากสถานีตำรวจได้นะครับ แล้วก็ตกมาจากตึก เราทั้งสองคนก็เลยทำการ หลบหนีมาในปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วคุณโจรกับคุณตำรวจจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับ มาเอาใจช่วยกันได้ <laughs> ใน อี พี ที่สามเลย เออ
ครับ
คุณตำรวจ เออ
ครับผม
เรา
เอาเป็นว่า
นอนนอน นอนกันก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเฝ้ายามให้
เอาเป็นว่าเรานอนก่อน คุณมานอนด้วยกันเถอะ ไม่มีหรอกแถวเนี้ยผมเคลียร์แล้ว
มันจะไว้ใจได้นะ นี่มันเที่ยงคืนสิบนาทีแล้วนะ
โจรอะยามไว้ปวดขา
ได้ ผมมียาแก้ปวด นี่ตอนที่บุกเข้าไปในร้านยา คุณตำรวจไม่ได้เอา
พอดีผม ตื่นเต้นผมไม่ได้ไม่ได้หยิบมา
เฮ้ย อะไรอะ ได้เลย ได้เลย รับวางไว้ที่พื้นแล้วกัน ง่ายกว่า <laughs> ดังนั้นผมขอนัดนอนก่อนโอ๊ย
ฉันนั่งไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
นอนไม่ได้ เจ็บปวดมากอย่างรุนแรง
ขาหักเจ็บขามากตอนนี้
ผมขอดูร่างกายของคุณตำรวจหน่อยนะ ผมพอจะดูอาการได้ โอ้โห คุณตำรวจยังเจ็บแค่แค่หน้าแข้ง คุณตำรวจลองตรวจร่างกายผมสิ คุณตำรวจลองตรวจที่ร่างกายของผม
คุณโจร ไหนขอดูหน่อยนะ
ได้เลย กดตรวจสุขภาพดู
ว้าว
คุณคิดว่าผมจะหลับไหม
งั้น
<laughs> ผมหลับ
งั้นเรางั้นเรามานั่งเฝ้าด้วยกันเถอะ
ผมตอนเนี้ย ผมต้องการยาแก้ปวดอย่างรุนแรง อ่า คืนยาแก้ปวดผมด้วย
ไปฉัน ฉันลืมคืนยาให้นะ ฉันมีของแถม
โอ้โห ดีมากเลย ยาฆ่าเชื้อ เทใส่ยาฆ่าเชื้อเสร็จที่เหลือ
สู้ๆนะโจรอย่าตายล่ะแต่ข้าเหงา
กระดูกต้นขาข้างบนของข้าหัก แต่กระดูกต้นขาด้านด้านล่างของคุณตำรวจหัก พอๆกันเลยล่ะ เราล้มทับกันชัดๆ
ตก ตกตกสูงเกินไป เอาเป็นว่า เดี๋ยว ผมอาจจะเฝ้ายามให้คุณก็
อ่า
พักพักผ่อนไปก่อนแล้วกันนะ
ได้ เดี๋ยวผมจะตื่นมาเฝ้าคุณอีกทีนึง
ผมไม่หนีไปไหนหรอกนะ
ไม่สามารถนอนได้ คุณไม่ได้อ่อนล้าขนาดนั้นนะครับ กินยานอนหลับเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้ตัวเองได้นอนพักผ่อน ในขณะที่คุณตำรวจออกไปสำรวจข้างนอกนะครับ เราก็ได้หลับลงไป และตอนนี้นะครับ ก็ได้หลับลง อย่างช้าๆ โอ้โห อินเวลาจริงเลย คุณตำรวจ
ว่าไงครับครับผมว่าไง
ผมว่าเราต้องหลับพร้อมกันแล้วนะ เผื่อมันจะสคิปเวลา สนใจหลับพร้อมกันเลยไหม
ผมไม่เหนื่อย คุณมีอะไรหน่อยให้ผมไหม
ไม่เหนื่อยกันนะ ผมมียานอนหลับให้ ลองดูเผื่อมันสคิปเวลา คุณตำรวจ ผมนอนคนเดียวเวลาไม่เดินเลย
ได้ครับ มาพร้อมกัน
เผื่อมันสคิปเวลาเหมือน เอ่อ เกมอื่นอะ
ยา ยายังไม่ออกเลย นั่งก็ไม่ได้
เนี่ย ตอนนี้เจ็บแผลอีกแล้ว นอนก็ไม่ได้ โอ้ ชีวิตเรามันลำบากจังวะ คุณตำรวจ
นั่นสิ นั่นสิโจร ว่าแต่นายพกถังน้ำมันมาทำไมเนี่ย
ทำทำความ ถังน้ำมันเมื่อกี้เติมน้ำมันให้คุณไง
อื
แล้วตอนนี้มันเติมไปหมดแล้วเป็นถังเปล่าเท่านั้นละ
ม
ครับ ขออนุญาตล้าง
ผมว่าผมนอนได้ละ
ล้างมีดก่อนแล้วกัน
ผมขอหลับก่อนนะ
หลับไปก่อนเลย เดี๋ยวผมจะหลับตามไป ผมยังนอนไม่ได้เลย นี่คุณนอน คุณได้ยินผมไหม น่าจะพูดไม่ได้ละ
ผม
เออพูดได้นะ
ผมได้ยิน
ละเมอ นอนละเมอเหรอ
ผมทำมือมือคุยกับตัวเองตอนนี้
ผมต้องการยานอนหลับตอนนี้ เอา กินก่อน ไม่หลับอีกแล้ว ถ้าไม่หลับก็ไม่สคิปเวลาสักที
สู้ๆนะโจร สู้ๆนะโจร
สู้ๆ สู้ๆครับ
เรา เราเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ไม่ง่วงซะด้วย สงสัยเราต้องลุยกันกลางคืนแล้วล่ะ
จะดีเหรอ
เพราะว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะ ผมว่า
โอเคผมตื่นแล้ว
โอ้ยนอนได้แล้วนอนแล้ว นอนได้แล้ว นอนได้แล้ว นอนเลยไหม
ผมตื่นแล้ว
อ่ะ ตื่นแล้วเหรอ เก็บไว้แล้วกัน เก็บอาการไว้เก็บอาการไว้
แล้ว
เปิดไฟไหม
แล้วเราลุยคืนเลยดีกว่าไหม จะ
กลางคืน
รักษาเฟือกก่อน
กับ เราไปดูดินิตยสารมีอะไรกิน โดนัท โดนัทเนี่ย ร้านโปรดคุณตำรวจเลยเนี่ย
ร้อยก้อนเค้กของของได้นำ แล้วว่าเราไปร้านอุปกรณ์กันเถอะ
หลังรถ หลังรถตำรวจอ่ะ ผมมีรู้สึกจะมีระเบิดขวดนะ คุณตำรวจมีไฟแช็กใช่ไหม
เออ ไม่สันทัดเรื่อง ปาระเบิดขวดเท่าไหร่
นั้นเอาไฟแช็กให้ผม ผมจะปาระเบิดขวด เผาตึกที่ผีมันอยู่เยอะๆนะ
เอาไป เพราะว่าแผลเป็นล่าสุดที่ฉันได้มาก็เพราะเนื่องจากปาระเบิดขวดใส่ตัวเองนี่แหละ
ไม่ชำนาญเอาซะเลย กางเกงโจรนะ นั่นคือ
เฮ้ยนี่มัน เชนเมล เสื้อโซ่
ใช่อันนี้เป็น หัวหน้าอาชญากรผมเองละที่ตำรวจคุณตำรวจจับไม่ค่อยได้นะ
ผมขอไว้อะไรแก่เขาการเอาชุดเขามาใส่
เนี่ยรองเท้าเขาผมก็ใส่อยู่ แล้วยิงไม่ค่อยเข้าด้วยนะตึงจัด
เกาะโซ่เลย
ถึกเกิน
เราจะไปร้าน อันนั้นใช่ไหมร้านอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนผมโอ้ยไอ้ยคุณตำรวจไอ้ คุณตำรวจไอ้ บ้าไอ้ เออ คุณตำรวจเอาหน่อย เออ เออ
ได้
เออ
โจรระวัง
เออ เออ
ผีกันฟันหน่อยสิ
เออ เออคุณตำรวจ อ้าคุณตำรวจฟาดมาที่คอผมเต็มๆเลย
นายจะคน
คุณตำรวจอ่ะ อ่ะ
นายจะคน
อ่ะผมจะตายแล้ว ไอ้ยห้ามเลือดทัน
นายจะคน
อ่ะ
เป็นไงบ้างนายโจร
อ่ะคุณตำรวจอ่า เออเออโอ้โหเกือบตาย เออผมเกือบตายคุณตำรวจ
ครับขอโทษ
ผมผมผม ผมไม่ไหวแล้วหัวแตกเลือดไหลไม่หยุดเลย
ข้าขอโทษ
ผมผม
ข้าไม่ตั้งใจ
ผมจะล้มจะล้มลงจะล้มลงลงผม ผม
ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจ
ผม ผม ผม
ท่านกลับมานี่ก่อน
หลับ ผม
ท่านกลับมานี่ก่อน
หลับ หลับบนพื้น
เป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้าง
เออโอ้โหคุณตำรวจดูหน้าผมดิ ขวานอะหัววงสวิงใส่หน้าเมื่อกี้เนี่ย
ข้าขอดูสุขภาพเจ้าหน่อยนะ
แย่แล้ว
เฮ้ย
เออ เอาผ้าผ่านท้องก่อนท้องก็บาดเจ็บเหมือนกันคุณตำรวจมีผ้าอะไรใหม่ๆมั้ง
โอ้
ปิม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 
สุขภาพดีนะเนี่ย
สภาพดีอะไรแล้ว สภาพดีอะไรแล้ว คุณตำรวจมีความในใจกับผมเนี่ยเราจะมาทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ข้า ผมไม่ ผมไม่มีคุณโจรน่ะตัดหน้าผมผมก็จะฟันไป
โอ้ โอ้โห เออกินยาแก้ปวด
ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจ
โอเค เออเราเรายังคุยกันตอนนี้ไม่ได้
งั้นเจ้ารักษารักษาตัวอยู่ที่นี่ไหม
โอ้ย ระบมเหลือเกินชีวิต
งั้นเดี๋ยวข้า
อ่า
ไปหา ทองเฟือกชดใช้เจ้าเอง
ดีครับคุณตำรวจฝากด้วยผมคงไปต่อไม่ไหวแล้ว ดูเลือดเราดิครับโอ้ย
ได้เลยท่านเดี๋ยวข้าจะไปชดใช้เอง
โอ้ยจะตายเอาอยู่แล้ว ผมว่านะ ความน่ากลัวก็คือเพื่อนที่เราไว้ใจนี่แหละครับผม หาพวก ไม้มาคุณตำรวจ
แต่ข้าจะไปชดใช้ ทำในสิ่งที่ข้าควรทำ
ในระหว่างที่คุณตำรวจออกไปหาไม้นะครับเพื่อมาทำเฟือกให้กับเรานะครับ เราก็ ต้องเฝ้าอยู่เฝ้าฐานที่มั่นที่นี่นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เราบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะครับคงจะผ่านพ้นคืนนี้ไปได้อย่างยากลำบาก แล้วก็ใกล้จะเป็นลมร่างกายต้องการการพักผ่อนอย่างมากนะครับแล้วก็เหนื่อยมาก นี่มันประตูหลังร้านเนี่ย ไปไหนไม่ได้ได้ละ นอนบนนี้ละ แล้วแล้วนะครับ โอ้โหนอนไม่ได้โอ้แย่แล้ว ไม่สามารถนอนได้กรุณาภายหลังอีกครั้งโอ้ แต่นอนบนพื้นได้ นอนบนพื้นก็ไม่ได้อีกน่าจะเป็นเพราะเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะครับ ได้แค่นั่งลงบนพื้นนะครับ แล้วกดพักผ่อนเต็มที่นะครับ ตอนนี้ คุณโจรนะครับไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ นะครับ แต่เขามีได้แต่ว่ารอความหวัง ให้คุณตำรวจไปหาฟืน ไม้มาให้ ซึ่งจะเป็นตายร้ายดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม เราจะช่วยเขาได้เลยนะครับผม รอไปนะครับตีห้าสามสิบแล้ว นะครับ คุณตำรวจจะกลับมา หรือว่าเราจะล่วงก่อนนะครับ บาดเจ็บอีกแล้ว เจ็บปวดที่แผล อ่ะ กินยา กินยาแก้ปวด โอ้โหกินยาแก้ปวดก่อน อ่ะ อ่ากินยาอีก อ่ามีทางเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะรอดตายได้ ร่างกายเราดีขึ้นมานิดนึงนะครับผม แต่ตอนนี้ผ้าพันแผลสกปรกไปหมดแล้วเราต้องไปหาเสื้อผ้าเอ่อผ้าพันแผลใหม่มาพันใหม่นะครับ ทำการฉีกเสื้อผ้าของศพพยาบาลนะครับผม เพื่อมาทำผ้าพันแผลที่มันดูสะอาดสะอ้านกว่านี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่แทงน้ำนะครับ ตู้กดน้ำ อาการของคุณโจรตอนนี้นะครับ เหนื่อยมากนะครับ ใกล้จะเป็นลมแล้วนะครับ กังวล บาดเจ็บอย่างรุนแรง และมีอาการหนักนะครับ หนักจริงๆ อย่างอื่นเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ คุณตำรวจไปซะนานเลย ฝนก็ตก ยังไม่กลับมาอีกเหรอ โอ้ ไปนานจัง <laughs> หายไปซะไหนซะแล้ว เจ็บนะครับ กลางสายฝน เขาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปพบกับ ร้านอาหารตรงข้ามนะครับ แน่ใจหรือว่าจะเข้าไปอ่ะ อันดับแรกเรากระเพกเข้าไปก่อนดีกว่า นะครับ ที่แห่งนี้ ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยวะ เอาปืนมาดีกว่า แล้วก็ ดูไม่ได้ด้วยว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่แป๊บนึง โอ้เหลือสิบสองนัด โอเค ในรังเพลิงหนึ่งนะครับ โอ้ ผีอยู่ในนั้นนะครับ โห ขนาดจ่อขนาดนี้มันยังแดงอ่ะ คิดดูแล้วกัน ตัวโจรเรานี่มันยิงปืนไม่แม่นเนี่ย เออ อย่างนี้ถึงจะเขียว โอ๊ย โอ้โห ยังจะมา กัดอีก อืม ฝึกยิงก่อนนะครับ โอ้ย แค่นี้ก็บาดเจ็บอีกแล้วผม ให้ตายเถอะ ไม่มีนะ โอเค โอ้ย เออเซิร์ฟออนไลน์ ใช่ครับ เซิร์ฟออนไลน์ ตอนนี้ผมสร้างเซิร์ฟขึ้นมาเองนะครับ เพื่อเล่นกับคนอื่น แต่ตอนนี้บาดเจ็บเหลือเกิน ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ขยับเขยื้อนได้ไม่เยอะนะครับผม ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคุณโจร เราจะรอแต่คุณตำรวจก็ไม่ได้ รู้งี้เอาวิทยุสื่อสารให้คนละอันดีกว่า นะครับ ชีวิตน่าจะดีขึ้น โอ้ ความสง่างามริมฝั่งแม่น้ำโอไฮโอ เฮ้ยยะ ในรถนี่แหละ โอเคละ เติมน้ำมันให้เต็มดีกว่านะ โอเคครับ คุณโจรก็ทำการเติมน้ำมันใส่รถยนต์นะครับ เพื่อตำรวจไม่มานะครับ สามารถ แล้วตำรวจนี่ก็ไม่รู้ไปเอาเลื่อยถึงไหน เราไปดีกว่าเผื่อเขากำลังเดือดร้อนนะครับเรารีบไปช่วยเขาดีกว่า เพราะว่าไปคนเดียวน่าจะไม่ไหวนะครับต้องรีบไปช่วยคุณตำรวจ ตำรวจ คุณตำรวจอยู่แถวนี้ไหมครับ สงสัยต้องเปิดไฟเลนเรียก โอ้ไม่คุณตำรวจไม่ได้มาเลยผีมาเออ เออโอ้ผีมันยังวิ่งอยู่อ่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจครับอยู่แถวนี้หรือเปล่า คุณตำรวจไปเอา เฟือกถึงไหนเนี่ย คุณตำรวจ โอ้แย่ละ โอ้โอ้ไม่นะ โอ้ย คุณตำรวจ คุณตำรวจอยู่แถวนี้ไหมครับ โอ้ยคุณตำรวจไปไหนเนาะ โอ้โหยิ่งกว่าคุณตำรวจอีกแล้ว อ๋อเราจะรอดไปได้ไหมเนาะชีวิต อืม อืม นะครับตอนนี้โจรของเรานะครับออกตามหาคุณตำรวจนะครับที่ออกไปตามหาเฟืองได้ เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าตอนนี้มันเช้าแล้วนะครับเขาไม่จำเป็นต้องนอนแล้วพอถึงนอนก็นอนไม่ได้นะครับผม และแยกกันอย่างนี้นะครับไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เราจะช่วยกันได้ไหม ตำรวจหายไปไหนเนี่ยผมอยู่นิ่งไม่ได้ด้วยเนี่ยชีวิตนี้ ฮะ คุณตำรวจเหรอ ตำรวจยิงปืนนะครับแถวนี้ คุณตำรวจอยู่ไหนอะ ตอนนี้ผีเดินแล้ว
ไอ้นายเป็นใครน่ะ
ฮะคุณตำรวจหรือเปล่า
ผมเห็นเขาโดนกินไปแล้ว
อ๋อ
เขาออกมาไปตาสุดเขาก็โดนจัดการไปแล้ว
เขาอยู่ไหนตอนนี้ อย่าบอกนะนี่ไม่ใช่คุณตำรวจ
ผมเป็นเพื่อนเขา เขา
ฮะ
ผมชื่อเท็ดดี้ผมเป็นเพื่อนของเขา
คุณตำรวจตายไปแล้วกันเหรอ เท็ดดี้
ผมเห็นเขาโดนกิน ต่อหน้าตาผมเลย
ผมว่าแล้วผมบอกแล้วว่าอย่าอยู่อย่าแยกกันอยู่อย่าแยกกันอยู่ เท็ดดี้
เขา อะไร
คุณตำรวจตายที่ไหนอะพาผมไปดูเขาหน่อย
ได้เลยแต่ตอนนี้
อ่ะ ไอ้อ่ะ ไอ้โห เท็ดดี้เท็ดดี้ นายรอดชีวิตได้มานานขนาดไหนแล้วเนี่ย อ่ะ
เออ
นายพอจะช่วยฉันได้ไหมฉันไม่ไหวแล้ว
เออสักพักหนึ่ง
เออขอบใจมากเท็ดดี้ เอ้ยอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวโดนฉัน สงสัยต้องยิงข้าต้องฉันต้องยิงบ้างแล้วนี่
แต่ก็สู้
เออเท็ดดี้ โอ้ยฉันเล็งเล็งไม่ถูกเลย ยิงไม่ตายด้วยเออ
การแล้ว
ฉันว่าแล้วคุณตำรวจต้อง ไปไม่รอด เท็ดดี้นายช่วยพาฉันไปหาคุณตำรวจทีคุณตำ เอ้ย
ได้เลยว่ามีอาวุธอะไรไหม
เพราะว่าคุณตำรวจมีกุญแจห้องไอ มีกุญแจสถานีตำรวจนะสิ ในนั้นอ่ะมีปืนเยอะแยะเลยที่เราต้องการ และอีกอย่างหนึ่งเขาออกไปหาเฟือกให้ฉัน เออเรามีเวลาคุยกันไหมเนี่ย
เขาอะได้ตายอย่างสมเกียรติแล้ว
ไอ้ ก็ตายเร็วเกินแล้วนายรอดชีวิตได้นานขนาดไหนแล้วเนี่ย
เราต้องรีบ วันสองวันแล้วนะ
โอ้ยขอโทษฉันฉันยิงผิดฉันยิงไม่ค่อยแม่นน่ะ
โอ้ย
เอ้ย บ้าเอ้ยตัวละครมันยิงค่ะ โอ้โห เออ คือฉันบาดเจ็บหนักอะทำให้ตาลายมากตอนนี้ฉันยิงอะไรไม่ค่อยโดนเลยนายบาดเจ็บหรือเปล่า
ฉันโดนยิงมือเจ็บ
ขอฉันดูหน่อยนายถูกกัดมาหรือเปล่าเท็ดดี้
ฉันไม่ถูกฉันโดนยิงมือ
โอ้ย
นายยิงฉันทำไม
หัวกระสุนฝังอยู่เลยเหรอเดี๋ยวฉันฆ่าจะใช้ยาฆ่าเชื้อฆ่าให้แล้วกัน อันดับแรก
นายต้องดึงหัวกระสุน
เออพันแผลไว้ก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยกระสุนกระสุนด้านเอ้ยนี่คุณตำรวจคุณตำรวจอยู่ไหนเนี่ย พาฉันไปหาคุณตำรวจก่อน เดี๋ยวยิงแค่นั้นคงไม่เป็นไรใช่ไหมขึ้นรถขึ้นรถ
บ้าเอ้ย เยอะจังเลย
ขึ้นรถขึ้นรถเท็ดดี้
นายมีอาวุธอะไรสู้กับมันไหม
มีเนี่ยแหละมี รถเนี่ยแหละ แล้วรถคุณตำรวจอยู่ไหนก่อน ของเต็มรถเลย เออ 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 ฉันว่าแล้วคุณตำรวจไปแบบไม่บอกไม่ลาน่ะ ขึ้นมาเท็ดดี้ ขึ้นฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นโอ้ยระวังรถฉัน
โอ้ย
โอ้ยจะรอดไหมเนาะเท็ดดี้
ใจเย็น
ทางไหน ทางไหนบอกฉันมา
ร้านสะดวกซื้อข้างล่างสีเขียว
ทราบ ข่าวว่าแล้วว่าผีมันดุมันดุคุณตำรวจก็
ร้านสะดวก
รู้สึกผิดน่ะที่เอาขวานฟาดหัวฉันน่ะ แล้วก็ออกไปตามหาเฟือกให้ฉัน
เขาคงจะทำเพื่อนายแหละ
ก็บอกแล้วอย่าไปคนเดียวอย่าไปคนเดียวรอให้ฉันฟื้นตัวก่อน ไหน
เขาอยู่ข้างเขาลงไปข้างล่าง
ทางนี้เหรอ
ใช่แล้วเราตรงไป
ไหน
ลงไปตรงไป
ทางนี้
ไปเห็นหน้าไหมลงไปข้างล่าง
ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม
ลงไปข้างล่างเลย ใช่ลงไปข้างล่าง
โอเค อ๋อนี่ไงรถคุณตำรวจ
นั่นไงรถเขา
นั่นไงคุณตำรวจ คุณตำรวจหัวเขียว เอ้ยนั่นกระเป๋านั่นนั่นนั่นใช่กระเป๋าเขาไหม
เอ็ดดี้เหรอไม่มีอาวุธนะ ใช่อันนั้นเขาเอง
เอ้ยทำไมมันยังวิ่งอยู่ล่ะ เอ้ยเอ้ย เราต้องเอาของของเขามา เขาน่าจะมีปืนอยู่
จะทำไง
นั่นไงก็ต้อง
จะทำไง
ในเมื่อเขากลายเป็นพวกมันไปแล้ว ก็ต้อง สังหารเขา
ขอโทษ
อย่าเออขอโทษคุณตำรวจ
ขาว
ลงไป
ตำรวจตายแล้วแปด
เฮ้ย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 เอ้ย เอ้ยอย่าแล้ว เออ เออเข้ามาในบ้านหลังนี้ก่อนเท็ดดี้ อ่า อ่าเท็ดดี้อ่า อึ๊บอ่า เอ้ยเอ้ย อ่ากระสุนปืนก็ไม่มีอ่า อ่า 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 เออ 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 ตาย ตายสักที ตายดิ อ้าไอ้ ไอ้ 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 ไอ้ตายสักทีได้ ไอ้ ตายซะ อ้า เออ เออแล้วคุณโจรกับคุณตำรวจนะครับก็จากไปใน อี พี ที่สามนะครับ เขามีชีวิตรอดได้แค่หนึ่งวันสิบเก้าชั่วโมงนะครับผมโดยที่คู่หูของเขาคุณตำรวจนะครับรู้สึกผิด แล้วก็ได้ออกไป เอาสิ่งที่เรียกว่า เฟือกมาให้เขานะครับแต่เขาไม่สามารถทำรอดได้ แต่ยังมีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคุณเท็ดดี้นะครับ เขาเป็นใครไม่รู้มาจากไหนไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ สิ่งที่เขาทำได้ความตายนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับคุณตำรวจก็ตายอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีเท็ดดี้นะครับคอยดูแลอยู่นะครับแล้วก็คุณโจรก็ได้จากเราไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ จุดจบของทั้งคู่
ผมอุตส่าห์เจอเลื่อย โอ้โฮ
เจอเลื่อยแล้วใช่ไหมเจอเลื่อยตรงไหนอ่ะ
ผมเจอเลื่อยแล้ว เจอเลื่อยอยู่ในบ้าน
อ๋อเจอเลื่อยอยู่ในบ้าน
ใช่ เจอเลื่อยอยู่ในบ้าน
แล้วมาแล้วมันมาตายตรงนี้ได้ยังไงอะงงเหมือนกันนะเล่าให้ฟัง
ผมจะล่อผี ผมจะเดินมาล่อผี แล้วก็กะเคลียร์ เดี๋ยวค่อย ๆ เคลียร์ผี แล้วเข้า แล้วค่อย ๆ เดินเข้าร้านไปไง
อ๋อ อ๋อก็ว่าไปนานเอ๊ะเราจนเรานั่งพักจนแบบว่าเลือดขึ้นมาติ้งหนึ่งก็เลยรู้สึกเป็นห่วงว่าว่าจะออกไปผมว่าคิดในใจว่าน่าจะล่วงแล้วแน่ๆเลย <laughs> หายไปเงียบๆเลยเพราะว่าผีมันยังดุอยู่ใช่ไหมล่ะมันวิ่งอยู่มันเป็นวอซีมันเป็นวอซีอยู่ตอนนี้
ใช่
คนเดียวไม่น่ารอดขนาดสองคนยังสองคนยังเกือบไม่รอดโอ้โหไปคนเดียวแย่เลย
จน ผมรอจนหกโมงอะ อืม
ก็เรียบ
อา ถ้า ถ้าผมขาดีนะ ผมน่าจะรอด แต่ผมขาไม่ดี
ใช่ ถ้า
<chuckles>
ใช่ผมถึงบอกว่าตัวไอ้ผมผมมันสามารถกดปีนได้นะลองปีนขึ้นหลังคาดู กดวิ่งแล้ว
อ๋อ อ๋อ เหรอ?
กดวิ่งและ F กด F หรือกด F นี่แหละสามารถปีนปีนได้เลย
อ๋อ กระโดด อ๋อ
ใช่มันกระโดดได้เออแล้วก็ปีนอัปเดตนะเกมมันอัปเดตไปไกลแล้วนะมันเริ่มจะลากศพได้แล้วนะผู้รอดชีวิตสักสามกลุ่มผู้รอดชีวิตสักสามคนตอนนี้ผมไปตัดต่อไอ้
อ๋อนึกว่า อาจจะมี อืม
ฉากคุณตำรวจคุณโจรก่อนเรื่องราวมันทรหดอดทนเหลือเกินนะครับ
<chuckles>
เรื่องราวย้อนหลังจะเป็นยังไงต่อไปนะครับมาเอาใจช่วยได้
เอาใหม่ ๆแก้มือใหม่
ครับผม
แก้มือใหม่ เราแก้มือใหม่
<laughs> โอเคครับ
ไม่ได้ เราตายอนาถเกินไป เราต้องแก้มือใหม่
ครับผม ตาหน้าอันนี้สวัสดีครับ